สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาลงแรงเหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้ผมก็มาเล่นเป็น keera นะครับผมทีมผมแม่ง มันเอายอน offlane ครับทุกคน มันใช่เหรอวะ ทุกคน ทีมเขาแม่งเลือกตัวอย่างกับโปรลีกทีมผมเลือกตัวอย่างกับโปรกระโปงนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย โอเคครับผมผมก็มาเดี๋ยวเกมมานะ เราอาจจะแบบ reflex ไอ้นี่นะ วัยรุ่นนิดหน่อยหน่อยนิดนึงนะครับ ผมก็จะออกจากฐานมานะครับผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่า ตอนนี้ ตัวเราสามารถเล่นได้ยังไงนะครับก็คือผมแพ้ทางเป็น อารัมนะครับนะ ผม ถ้าจับผมหัวจะยับเลยนะโอ้โหแม่งมาโยนปะเนี่ย คือไม่ต้องยั้งอาจัดไปครับ คือมันมีสองตัวจับนะครับนะเจอสองตัวจับสุดโกงนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะแต่ว่ามาหลอดเนี่ยแก้ได้ทั้งสองตัวเลยนะบอกก่อน ผมอัดผมเอามาแก้แวนนะครับคีร่านะเพราะว่า ถ้าเอาเป็นนาคอนมันมันจะเล่นยาก เกินนะครับมันต้องรอเงินนิดหน่อยนะครับ คีร่าถ้าเกิดว่าเราแบบ เลี้ยงกันตีดีมันสามารถเล่นแวนตั้งแต่ต้นได้เลยนะครับ แต่คีร่าเป็นเป็นตัวกลางเกมนะครับไม่ใช่ตัวต้นนะเราต้องระวังไว้นะครับไม่ให้แวนเล่นนะ ถ้าเกิดมันเล่นเล่นเราเนี่ยยับเลยนะครับผม ทีมเขามีตัวจับหมดเลยนะแล้วก็มีแวน คือเหมือนเหมือนทุกคนจะเอาตัวจับมาให้แวนเป็นคนเล่นนะ จะมีออฟจับ แล้วก็ลากมาให้เมดจับอีกรอบหนึ่งแล้วก็แวนก็ไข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 ตัวไหนจะล้วงแวนก็ให้อารัมจับอะไรประมาณนี้นะสเต็ปผมผมมอง มุมมองเขาแบบนั้นนะครับ โอเค อันนี้ผมลองนะแวนฟิกนะครับ เอ้าได้เฉยทุกคน งง เมื่อกี้เลือดมันยังเหลือเยอะอยู่นะ สวยเลยครับจังหวะนี้ อาจจะโดนทีรีด้วยหรือเปล่า ไม่รู้เลย อันนี้งงเลยครับ นี้สวยเลยเราก็มีจับเหมือนกันได้ได้อีกรอนะผมต้องรอ เดี๋ยวมันจะปั่นผมนะครับ โอเคหลบได้ครับ เวียนมานะ มาหลอดต้นเกมอาจจะยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้ามีตัวไอเทม damage สักชิ้นนี้คือแบบปีศาจดีๆนี่เองนะครับ ปีศาจถือดาบเลยนะมาหลอด โอเค รอนะครับ รอ ulti ผมเลือดน้อยนะ ผมจะไปวิ่งมั่วซั่วไม่ได้ รอนะครับ ถ้าถ้าหลุดก็เอานะ โอ้โห ไม่คือหย่อนกูไม่บอกนะว่าจะอันนี้มาจะได้หนี โอ้ทุกคน ผมว่าส่งไม่ได้แล้วเนี่ย โดนจับแน่นอนดูทรงละ โอ้โห ดูดี มาหลอด มึงไม่มากันเลยดีโมอะไรเนี่ย จะเอาไหมเนี่ย ดาวจะเอาไหมเนี่ย จะเอาไหม โอเคครับผม ผมก็มา โอ้โห แม่งเออมึงจะมาอะไรกับกูกันนักกันหนาเนี่ย โอ้โห แต่ละคนดูดิ มาดิ มา แกตัวจับครับ เมื่อกี้ผมหลบได้ เป็นไง เป็นไง อึ้ง อึ้งไปดิ ไอ้สัตว์ เอาแต่กูเลยนะ เพื่อน นะครับผมแล้วก็มาเดินกันชิวๆนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ผมตายไปสองแล้ว คือ ตายทั้งสองตัวโคตรแบบไม่คุ้มนะ ตายง่ายเกินนะครับ เดี๋ยวรอรอให้จับ จับหน่อย เอาดี โอ้โห มันฆ่าเพื่อนผมวะ โอ้โห สวยครับ ถ้ามันหนีอาจจะรอดนะ เพราะว่ามันมีเกาะครับ แต่ว่าผมก็คงจะรอให้เกาะมันหมดอยู่ดีนะ ผมค่อยจะกดวิญญาณชนนะครับ เพราะว่าทำไมเหรอ เพราะว่าผมฉลาดไง โอเค ผมก็ฟาร์มก่อนนะครับ อืม อารามจะเล่นผมวะ ขอฟาร์มก่อนนะครับ สวยครับ เดี๋ยวเราออกฟอสการ์ดมานะ มาดันล่างต่อ ไม่มีคนนัดดันล่างนะ ตอนผมโดนยับเลยครับ กดมากงมาเกียร์โอ้โห ไม่ข้ามหินครับ คือหินมันโคตรใหญ่เลยนะ มันกดข้ามยากอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ตีไปครับ ตีไป สวยครับผม จังหวะนี้ เราอยู่ด้วยกัน นะ แล้วก็เข้า เข้าฟาร์มบูนะครับ คือตามจริงผมเอา เอากลางก็ได้นะ ผมดูก่อนว่าทีมมันจะเอาอะไรยังไงนะ ยอนมันจะมากลางไหมเนี่ย กลางแตกนะเว้ย ไปครับได้ตัวนี้แล้วกันวะ ได้อีก โอเค ยอนมันเล่นเป็นเปล่าวะ ไอสัตว์ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะนี่ โอ้ คือถ้ามันมากลางอ่ะ มันปล่อย skill สอง skill แล้วก็ไม่ก็ตีนะ แป๊บเดียวมันก็เคลียร์ wave หมดแล้วนะครับ โอ้โหเพื่อนทำเกมยอนทำร้ายโอ้โห เวทเลยดีกว่า มาครับน่าจะได้ป้อมเชื่อๆมีแต่ตัวจับว่ะผมจะวิ่งเข้าไป ลอง damage ก็ยากนะครับ จับสามตัวเลยนะ โอเค เฮ้ย เอาไงกับมันดีวะ เอาดิ เป็นไงครับ ก็แค่ซิลนะ ผมเล่นประจำแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกันเวทเลยครับไม่ไหวนะ อึดสุดๆนะเซตนี้เอาไม่ลงหรอกครับ อันตีทำไมมันรีไวจังไม่รู้ครับมันอาจจะออกเลยคูลดาวหรือเปล่าเนาะ คือจอผมมันคือที่อาจจะเห็นผมแบบ เป็นแบบชะงักอะไรนิดนึงไม่ใช่อะไรนะครับ โทรศัพท์ผมผมเปลี่ยนจอมานะผมเปลี่ยนจอปลอมมานะครับมันก็อาจจะ ไม่ได้เอ็นี่เท่าไหร่นะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ มันทัชไม่ค่อยติดด้วยอะ แต่คือมันก็ดีนะผมบอกเลยว่า เนี่ยผมยืนให้อันนี้นะตายถ้าเราออก damage มันตายนะครับ คือมันมันดีนะ คือผมอยากทำคลิปแบบ รีวิวไอ้นี่มากเลยนะ ทำให้โทรศัพท์แบบไม่ต้องแพงมากนะสามารถเล่น อาร์ วี ได้เล่นๆแบบผมนะครับ เรื่องผมก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะ แต่ว่าแบบผมรอวันที่ผมว่างอยู่นะครับ ผมอยากให้ทุกคนแบบได้ดูมากเลยสำหรับใครที่แบบงบน้อยแล้วอยาก อยากไต่ขึ้นแรงสูงนะครับมันก็ต้องควรมีโทรศัพท์ที่ดีนะ ไอ้โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับก็มาสี่ห้าพันนะแค่นั้นนะครับตอนนี้ โอ้โหไม่มีมุมเล่นเลยครับโดนจับด้วย อึดว่าทุกคนโคตรอึดนะแต่ว่าผมก็ตายอยู่ดีครับ ผมเบื่อยอนมาทุกคนแม่งเอ้ยอยาก report จังเลยเนี่ย โอ้ถ้ามันมาได้หมดเลยเนี่ย เฮ้ยน่าจะได้ซิลครับ เอาโอ้ซิลดูเลือดโคตรเวอร์ สวยครับมันคือผมกลัวมันมันมันดูดหมดนะ ต้องไปกันนะผมต้องดันนะ เหลือตัวเดียวครับ ตามจริงไปกันตัวเดียวก็น่าจะได้นะ เหลืออารัมด้วยไงน่าจะมีตัวมาจบให้หน่อยนะ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ เจริญนะครับทีม พลิกพลิกวิกฤตเอ้ยพลิกโอกาสเป็นวิกฤตนะครับทีมผม โอเคครับไปครับวิ่งวิ่ง อ้าว โอ้โหผมเหยียบไม่โดนแม่งซวยเลยครับตายเองอะเนี่ย พลาดว่ะ คือทุกคนเมื่อกี้ยอนมันรวมนะมันของมันเกิดแล้วแหละมันไปแค่กันแค่ตัวนั้นอ่ะมันก็จบได้เลยดูดิ แป๊บเดียวครับคือถ้าเกิดมันเล่นดีๆอ่ะมันก็ไม่นานขนาดนี้นะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย